สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเมนูดอกหอมผัดเต้าเจี้ยว เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆ ดอกหอมมีรสชาติที่หวานนะคะ เอามาผัดใส่เต้าเจี้ยวที่มีรสชาติเค็มเป็นอะไรที่อร่อยลงตัวมากๆ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำเนื้อหมูมาหั่นเป็นชิ้นพอคำ เนื้อหมูในวันนี้แม่ลุงเลือกใช้เป็นส่วนที่ติดมันนะคะ อ่า ส่วนเนี้ยยิ่งเอามาอ่อมนะคะ ทุกคนยิ่งอร่อย แต่ถ้าใครไม่ชอบเนื้อหมูที่ติดมันก็เลือกเป็นส่วนอื่นก็ได้ อันนี้เนื้อหมูประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเน้นเนื้อหมูหรือว่าเน้นผัก ดอกหอมแม่ลุงจะไม่หั่นชิ้นยาวจนเกินไปนะคะ ทุกคนหั่นให้เป็นชิ้นพอดีพอดีคำ เวลากินก็จะได้ง่ายๆหน่อยค่ะ พอดีเพื่อนบ้านกลับจากต่างจังหวัดนะคะ เอาดอกหอมมาฝากเยอะเลยล่ะค่ะ ก็ทำกินหลายเมนูแล้ว นำกระเทียมแล้วก็พริกมาสับต่อเลยค่ะ สับแค่พอหยาบนะคะ กระเทียมจีนแม่ลุงใช้ประมาณหกกลีบ พริกจินดาแดงประมาณ สี่ถึงห้า เม็ด ขั้นตอนในการทำนะคะ ใส่น้ำมันลงไป จากนี้นำพริกกระเทียมแล้วก็เต้าเจี้ยวเอาลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอม เต้าเจี้ยวแม่ลุงใช้ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเต้าเจี้ยวแต่ละยี่ห้อที่เราใช้เนี่ยเค็มมากหรือว่าเค็มน้อยด้วยนะ ชิมรสชาติก่อนก็ได้ค่ะ พอทุกอย่างส่งกลิ่นหอมได้ที่ดีแล้วใส่เนื้อหมูลงไป ผัดเนื้อหมูให้สุกดีเลย ถ้าคิดว่าแห้งไปสามารถเหยาะน้ำได้นะคะ แต่สูตรนี้แม่ลุงจะไม่ใส่น้ำนะ เพราะว่าถ้าเราใส่ดอกหอมลงไปเนี่ย น้ำในดอกหอมก็มีนะคะ เดี๋ยวน้ำในดอกหอมเนี่ยก็จะซึมออกมา แต่ถ้าเพื่อนๆอยากมีน้ำไว้คลุกข้าวเยอะๆนะคะ ก็สามารถเหยาะน้ำได้ ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย ผงชูรสเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อม ถ้าไม่กินไม่ต้องใส่ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน อ่า พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่ดอกหอมลงไปได้ตามชอบ ผัดดอกหอมให้สุกดีเลยค่ะ ผัดทุกอย่างได้เข้ากันดีแล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะว่าชอบรสไหน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูดอกหอมผัดเต้าเจี้ยว เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆเลยนะคะ รสชาตินี้อร่อยมากๆ รับรองถูกใจทุกคนในครอบครัวแน่นอนค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ